ป้าถูกนา บ่ได้เห็นแต่หึงกันเนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสวัสดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอดพี่น้อง พบพ่อกับเฮาเช่นเก่าเช่นเคยสบายดี FC เก่าและก็ใหม่เนาะผู้ที่เข้ามาชมเก่าผู้ที่เข้ามา
มาบักชะละเพ่ง
ใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ คือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ่อกับเฮามื้อนี้ มาเบิ่งอาหารเช้า อาพาสร้างปั้นเช้ากับหยังมื้อนี้ป้าตัวทงทงนาเขียวงามอีหลี เขางามนะขึ้นกว่าเก่า น้ำมันตื่นขึ้นกว่าเก่าเลยพี่น้องปองไปเอ้ยเบิดสุขุสุคน หันมาทางนี้ อาหาร ลาบนกพี่น้องเอ้ยลาบนกปลาคือเก่า ป่นนก
นั่นแหละ
ป่นนกมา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 
มึงชอบเพ่ง เขาปากมึงอิ่มก่อนหมูดีเลย สองคนนี่มา
มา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 
มวยเป็นห่วงลุงมวย
วันพวกซุยห้องเจ้า
อ้าวอีแม่โอ้ยทอดไข่เหี่ยมันเห็นได้บ่ฮะพอพอพออัดละพอ
พังนี่จักสิแม่นหยังดี
อ่ะพอป้อนป้อนกับไข่นะ
นั่งนี่
นั่งลงนั่งลงบางกล้องนี่ เสื้อเดียวกี่โส
ของเขา
กูบอกให้เอาไปอะไรก็สิมาอยากกินนะ
เอามา
ป้าช่วยรอเนี่ย
นี่เลยนะ
ไปยากก็กินมาเลยแม่ซื้อยังกรอบหัวซุยนะ
ซื้อ
สหรัฐอเมริกา
ลัด
โอ้โห
แต่จะขอช่องเราในได้อย่างมันยังมูหูละหงเลย
มาเข้ากั้งกินเขา แบบมัน อาณาประเทศอีสาน โอ้ยอเมริกาใต้นะ
ง่วงแล้ว
อันเดียวกันโลด
หล่นจักเกี่ยว
ป้าโถลุงแฮนไปเก็บผัก
มันบดหล่นซ้ำแหละ
ให้แฮนก็น่านี่แฮนตัวนี้พญา
ไปเด็ดอาบ่
ขึ้นเอา
พี่น้องเอ้ยหลายที่หลายบ่อนมาอยู่นำกันนั่งสูงนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ
ได้ไปเพ่ง
ห้อง
มีหัวนก
ห้องเพลง
ก็มาแล้ว
เขานี่
เออห้อง
เขาสว่าน
เจสซี่นอนนั่นบ่ได้รับลิ้นอยู่พอ
มันก็เต้นก็ได้
เอาละนี่เป็นมือ
อะไรพอโต๊ะนี่ได้พอ
เขาวันนี้ต่อไป
เดี๋ยวบ่ได้จะมากินข้าวอีกเอาแล้วหมดประมาณแค่นี้
วายทั้งหมดมาแต่เฮือนจับแล้วนะนะ
เมื่อแม่เมื่อแม่
มือตู้
ตั้งในตู้นะ
มาตึกยังโรงแรมจะไปเบิ่งบ่
ตึกทำหมดแค่นี้
เอากินทางหลังดอกเฮาน่ะกินเลยชุเจ้า
นี่จะบอกว่าเขา
ไอ้สวัสดีพี่น้องพี่ของเฮา
เอา
กินทางหลังดอกพี่น้องเอ้ยบัวกันเด้อ
ยากแล้ว
น้ำเต็มเลย
เข้มไม่ใช่พอแซ่บๆหนึ่งโอ้ย
น้ำเต็มไห
เฮากินมาพอแห้ง ยกที่สองนะช่วงที่สามนะเฮาน่ะ
เอาน้ำไหเหรอ
อย่าให้ดู เยอะ
มันเด้
หัวหน้าเดินจนเสาหักเมื่อวานนี่ ส่วนลูกน้องหลัดกลับเมื่อ
บ่มาบ่มื้อนี้
เสาเนี่ยถ้ามันจะหักหักมันหักหมดแล้ววะ
บ่มาบ่มื้อนี้
จักจังวะ
แล้วมาเห็นแล้วแล้วมาเบิ่งแล้วก็เมื่อปุเรือนวัน
มันเป็นคนสามารถแล้วเขาอะจะมันหัก ยันใส่เสาอะมันหักโลด
มันก็ทิ่มเหี่ยวเนาะ มันหักนะ
มาได้จากรีวิวเพื่อนน้องสาวให้เบิ่งเลยพี่น้องให้ทางเห็ดไปเบิ่งก่อน
นั่นแหละวงไผ่ วงไผ่
ลงไผ่ใส่
มันแก่
ของใคร
นกเนี่ย
นี่ให้ลูกเห็ด
นกแน่โพแน่
โอ้ยมาคนถูก
คำแน่
เขาตอบเลยพี่น้องพี่น้อง
สองตู้ โทรไป
กินไข่นะมาให้ป้ากินในไข่นะ
ก็อยู่หน้าข้องไผ่
มาทอดไข่มาให้ป้ากินเนี่ย
เขามุ่งมาง้อโคเขาแห้งโทรถามโค
เบิ่งป้าตักเอา ป้าเป็นความทำป้า
หมดแม่บ่
ขอไข่น้ำมาเดียว
โทรไปลูกพี่เมาแห้งนอนลูกน้องหลับเด่นไพ่อยู่
โอ้ยบางงามคนหูบ่เห็นดอก
นกแน่เลื่อนแน่บอกเป็นป่าเลย
มันลิ้นอยู่นะ
อีแม่อยากรับเท่าน่ะใครสิไปเอามาให้นะแม่
เห็นบ่เห็น
ผมแห้งจัง
จักมาหมาตายอยู่บ่ จักง่วงมาตายบ่
อยากปลาด้วยห้างอยากไปเอาแล้ว
ม่วงมาซักอันยาให้ง่วงตายจมน้ำลายอยู่
ฉันใช้ก็บ่เตี้ยจะบอกเท่าน่ะ บ่เตี้ย ไม่ใช่เท่าจะบ่เจ้าบ่บอกเท่าวัน
น้องซิโน่เนี่ย น้องคาตาฟูตะพันน่ะ น้องคอยผ่องเนี่ย
ในเบิดนะทางกวัน
น้อง ส่งมาในงานแม่อยู่แม่ไม่เอา เหงาเดียวกับพ่อสิ
เมื่องานแม่แล้วจะเก็บมือให้แม่เอามือให้แม่ ผมเมื่องาน
ไปเมื่อรายงานบ่
มอกบมาหายมา
จีเครื่อง ปลาตะวันเลย
เขาก็บอกกินนะมาไหวกัน
ป้าอีกแล้วลิ้นเดาอยู่คนเดียวในเตียง กับมุ้งไว้
จักเขาว่าไปลักโจมไปแล้วบ่จัก
ไปเบิ่งมึงดูเขาเอาน้องไปแล้วบ่จักนะฮะ ตาย
น้ำเขา
มันกินยังมันกินอะไรเขามันก็กินยาพอแห้งละ
ทำยายลูก
มันจะไม่ต้องกินอย่างเดียวเลย
เออกินข้าวลูกกินข้าว
ไอ้อยู่ในพอปนนะ
เบิดเลยกัน กูกินแล้ว
มาให้เขาจานน้องกันนะ
เดี๋ยวนั้นเลย
เอาไปจากอันคุกกูแล้วนะ
ยังต้องเหี่ยว
รอออกไปทางลมแต่ท่านไปเกี่ยวจะเบิดกูข้างเดียวให้ง่วงแม่ว่าขาคนเรียกเกี่ยวให้ง่วงแม่ เกี่ยวหยา เจ้าหรือจอบมวนเนี่ยวัน
เบิกตัวพันเลยแล้วอยู่ลุม
มึงหันไม่น่าเฮานี่จะไปลงไปเกี่ยวเนี่ยมันมีแต่หยางงามๆเนี่ย
ไหน
เห็นหนาคนเรียกมัน
ล้อมกลางนั่น
ไม่ค่อยเนี่ยขักหน้าวะ
งามแล้วมัน ยังมัน
มาไว้เกี่ยวออกจากเงินแฟนนะเกี่ยวกันนี่
หมดแล้วเจอไป
เอาเหรอ
ไป
น้ำที่หมอบน่ะ
เกี่ยวไปแล้วไม่ได้เตี้ยเกี่ยวจุ๊บคงดิ้งตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขาเกี่ยวเกี่ยวแต่ปลายมัน
โอ้ยบักฮีแม่มึงเอ้ยเน่
งามเลย
บัด
เดี๋ยว
ต่อไปเขากับ
ลงก็เด้อพี่น้อง
สี่หามือเขากับ
เดี๋ยวมาเห็ดตะกล้อง
แล้วนี้บอก
บ่ตัดออกดอก
เกี่ยวว่าตั้งดินเหรอ
ไอ้ว่าจำดินเลยป้า ว่ะ
อย่าเห็ดทำอย่าเห็ด
เขาจะบวงว่างนะเจ้า
ไปล้างโบงให้ป้าเห็ดของป้าเหี่ยเลยนะ
ใช่ ใช่
ดูตัดมันมีบ่อีบ่
จักแล้ว
พอเมื่อทำอยู่แล้ว เคยกกเจ้า
เอามาเอาเงินมึง500กูไปหูชื่อมา
ไปกูไปบัวป้าได้บวงนะ
อย่าไปชื่อตีรถได้ฮั่นไอ้แดงแม่ตีรถไทย เดี๋ยวมันเอาออกบ่ได้สร้างมันแต่ตีนเก่านะว่าปาดออกก็บ่ได้แล้ว
อยากมาเอารถเนี่ย
เอารถใหญ่มือแก้วตีนรถตีนเดียวนะอีกก้อนหนึ่งมันได้ เมื่อเอาสิเอาเมื่อดอกแม่เอาสิเอาเมื่อเลยจะไปจะ
เงาะ
อย่าบังกล้องลูกป้าได้แล้วป้าได้แล้วป้าได้บวงแล้วเอาไว้
ซื้อมาให้โบใส่ให้ ตีนรถเลยโบไม่ใส่ให้อยู่ เอาเมื่อจะแก่เมื่อดอกช่างมันนี่มันว่า
ตาย มีปัญญาครับ
ขับรถ
ครับผม
บอมกับโพเรียนว่ากะ ตั้งรถท้ายกินหลังกันเดียวหน่อยเตี้ยเอารถใหญ่ไม่แก่สิแก่แบบ
ใครไปน้ำ
ฮะ
ใครไปน้ำมันนะมา
โอ้ยไผที่อยากไปนะโทรหาเมียมันไผที่อยากไปนะ
ไปไปน้ำ ไปละมัน
โอ้ยเขากับครับวันนักเดินบาไปแห้งเขาก็บอกว่าเนาะเขาอย่างเขาก็เลยถามเนี่ย
คือหมดจานมาแล้วมาแล้ว
น้องช่าง
ถ้ามันเกิดแล้วเขาก็โอ้ยก็บอกไว้แล้วให้บอก
เงาะ
ปลามาฮะ
ไปลุยเหียนมันจำได้เจ้าวะ
ปลามาเอาผมมา
นู่นนะ
เป็นกระยานะที่อันใช้ง่ายนะ
ง่ายเด้มันเนี่ย
ง่าย
เงาะ
เนาะ
บังเงา
หนังเงิน
เงาะบังเงา
ว่ามันหูบ่ฮะว่า
เมื่อใดก็สิมาขึ้นเรื่องนะ
มา
พอยังว่าให้มาแต่เช้ายังว่า
น่าเลยบอกถั่วมาตำมึงนี่ไม่ได้รับข้าวติ
อืม
หักข้าวอยู่น้องบุญไปเอา
ไม่เท่าเด้อมันหลบ
หมู่ว่านเชิญไปกินหมากเชยฮะ
ถูกจะช่างแท้
พอดีงาม
จะปั้นแล้วกินแล้วมาไหม
มาแล้วแม่
กินแล้วเอาเรียบร้อยแล้ว หมัดหัวเลยสองตอนแล้วก็
เห็นบ่ จักสิมาหาว่าจังได
ตีแมงขับ
เจ้ามาไอ้แห่นตะกนี้ก่อนนะ
อย่าที่แมวแล้ว เอาเดี๋ยว
แล้วเจ้าสิมาแล้วก็อย่าเลย
เดี๋ยว
มันบ่มีผู้ลำได้ไปกินบาทเดียวเอง
เดี๋ยว เตะปากแห่นให้พ่อเฒ่าเด้อ กล้าบ่ บ่เดียว
เออลืมว่าไหนเอาเพชรดิบมาไปลืมเอาขึ้นเออ
บ่กล้าอีก เฮ็ดได้สร้างชุนน่ะบ่มาซัก
นี่นอน
เด้นะ นอน
เออ เลื่อนได้ซะ
อย่ามาเลย
โอ้ยังแล้ว เออเอาข้าว
ครบแตกครบแตกครบแตก
จิเบิดบ่นี่ ขอส่วนกลาง
โทเมต้าขาดครึ่ง
เรียกท่านได้กินข้าว
สารแต่แค่
มึงรอมึงรู้มึงแน่นะมึงรอมึงรู้
เราเป็นโคกตำมันจะเบิดกินเขา หน่อยเดียวนะ
เมตาตามไม่ตามมาขาดครึ่ง โคงใหญ่ ของตามมันแป้งแป้งแป้งมันกระแทก
ตอนที่สามแล้วกินข้าวอันตื่นนอนมานี่
แล้วมันก็ตุ้ย
สามเดือนกินข้าวยังบ่หอดเพลนอยู่ พอกันคลิปหนาพี่น้องอิ่มไหมล่ะพอดีอิ่ม ยังไม่เดียวนึง
หัวไว้ใช้ว่าที่เขาเนี่ย